สุดปัง ซิงเกิลแรกในชีวิตของน้องแมงปอพู่กันไม่ถึง 1 วัน ทะลุ 100,000 วิวแล้ว อัปเดตบ้านใหม่น้องแมงปอพู่กันล่าสุด สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง On Air 24 นะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่อง On Air 24 ของเราด้วยนะครับ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ได้มีการปล่อยซิงเกิลของน้องพู่กัน แล้วก็น้องแมงปอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยซิงเกิลนี้มีชื่อเพลงว่าสบายดีใช่ไหม ก็ถือว่าเป็นซิงเกิลแรกของเจ้าตัวด้วย โดยตอนนี้นะครับยอดวิวเนี่ยปล่อยไปไม่ถึง 24 ชั่วโมง ยอดวิวทะลุ 150,000 วิวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่ามาแรงมากๆนะครับ และนอกจากนี้ความพิเศษของเพลงนี้ก็คือการได้พ่อและก็แม่ของน้องแมงปอมาเล่น MV ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ชมก็สามารถเข้าไปชมได้ใน YouTube ชื่อเพลงว่าสบายดีใช่ไหม อ่ะแล้วก็ปิดท้ายคลิปนี้นะครับโดยการอัปเดตโปรเจกต์สร้างบ้านใหม่ของน้องพู่กันและก็น้องแมงปอ ที่ทางด้านแม่ตั๊กได้พาคุณแม่ของน้องแมงปอมาอัปเดตนะครับ ว่าตอนนี้ทางด้านคุณแม่ของน้องแมงปอเนี่ยก็ได้ซื้อที่ดินเพิ่มนะครับ มาให้ทั้งสองคนได้สร้างบ้าน แล้วก็จะใส่ชื่อทั้งสองคนลงในโฉนดอีกด้วย งานนี้นะครับ เรียกว่าทำให้หลายคนเนี่ยหายเป็นห่วงกันเลยทีเดียว วันนี้นะครับเราก็ปิดท้ายกันด้วยคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่อง On Air 24 ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ
ลูกเขยน่ารักสร้างตรงไหนคือเดี๋ยวตาจะอธิบายให้ฟังนะคะ เขาบอกคุณตั๊กนั่นแหละสร้างให้ไม่ใช่คนอื่น มันเป็นเงินถ้าลูกค้าไม่อุดหนุนก็ไม่ได้มาสร้างเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวตั๊กจะเล่าให้ฟังว่าจริง ๆอ่ะที่ดินตรงเนี้ยที่ตั้งใจจะสร้างมันอยู่ตรงนี้ แต่ว่า เรื่องเอกสารอ่ะ มันมี ปัญหาหลาย ๆ อย่าง เราก็เลยตัดปัญหาทุก ๆ สิ่ง คุณแม่นะคะ น้องปอกับน้องฟูกันเขาทำงานมาได้เท่าไหร่เขาโอนเงินให้แม่เขา
ของน้องปอคนเดียวค่ะ
น้องปอใช่ไหมเอาหนูพูดผิดขอโทษทีนะคะ
ค่ะ
ของน้องแมงปอนะคะเขาทำงานได้เท่าไหร่เขาโอนเงินให้แม่น้อง นะคะ ส่วนของแล้วก็แม่น้องเนี่ยจะเอาเงินไปทำอะไรต่อ มันก็เป็นสิทธิ์ของแม่น้องถูกต้องไหมคะ ตรงนั้น แต่แม่น้องนะคะ พอรู้ว่ามีคนจะมาสร้างบ้านให้ลูก ก็เลยเอาเงินตรงเนี้ยที่ลูกสาวให้ตัวเองอะ ไปซื้อที่ดินตรงนู้น เพื่อจะได้ตัดปัญหาในเรื่องของกรรมสิทธิ์ทุกอย่าง จริง ๆอะถึงวันนี้แม่ไม่ซื้ออะหนูก็ต้องซื้อใหม่ให้อยู่แล้ว เพราะว่ามันต้องมีที่สร้างบ้าน แต่แม่เขาไม่ได้โลภนะคะเขาซื้อเองเขาไม่ได้มาบอกว่าให้แม่ตักซื้อที่ดินให้หรืออะไร
ใช่
แต่เขาอะเตรียมตั้งแต่เช้าเขาไปต่อรองราคาที่ดินแล้วที่ดินตรงนั้นเป็นที่ดินของคุณย่าน้องอีกแปลงหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าถ้าไม่ใช่หลานเขาเขาจะไม่ขายให้ แต่เขาเอ็นดูหลานเขาเขาก็เลยขายให้ในราคาที่ไม่แพงมาก ก็เลยได้สร้าง ผิดพลาดประการใดก็คุณแม่แก้ไขหนูได้นะ
ค่ะไม่ผิดแล้วค่ะ
ถ้าหนูพูดผิดตรงไหนไหม
ไม่ผิดค่ะถูกค่ะ
หนูพูดถูกแล้วใช่ไหมโอเค ใส่ชื่อสองคน คุณแม่เป็นคนเก็บเงินจากที่น้องแมงปอให้ ซื้อที่ดินแปลงใหม่ เพื่อ ป้องกันเอกสารทุกอย่างที่มันมีปัญหา แล้วก็ใส่ชื่อสองคน
ค่ะ
คุณแม่รักทั้งสองคนค่ะ
ค่ะ ถ้าไม่รัก
ถามแม่ดูว่าแม่เขารักทั้งสองคน
รักเหมือนลูก ลูกรักลูกยังไงรักพู่กันเท่านั้น
อืม
ไม่อยากเห็นเขาหันหลังให้กัน ถ้าใครดูรายการโหนกระแสก็จะเห็นแม่แล้วได้ยินที่แม่พูด
อืม
วันที่ลูกหันหลังให้จากการเดินออกจากกันนะใจแม่แทบจะขาด
อืม
มันใจหายบอกไม่ถูกนะคะ มันบอกไม่ถูก มันเป็นความรู้สึกข้างในของคนที่เป็นแม่คนหนึ่งอ่ะ
อืม
หวังว่าคงเข้าใจค่ะ
ทุกคนดู eye contact แม่เวลาพูดดูท่าทางอ่ะ แม่เขาไม่ได้มีไม่มีอะไรเลยนะ วันนี้เขาไปตัดผมมาเขากลัวตัวเองดูไม่ดีลูกเขาสั่งให้ไปตัดผมมาบอกให้มารอตักอ่ะเขายืนรอตักอยู่หน้าบ้านอ่ะ
ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคอมเมนต์ที่ดีๆเลย ขอบคุณเรื่องราวดๆนะคะ
ขอบีคุณมาก
ขอบคุณมากๆเลยมันเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยินดีนะคะ พูดกันตรงๆเลยในวันนี้นะ
ขอบคุณมากมากเลยค่ะขอบคุณสติกเกอร์ขอบคุณนะคะ
หนูมาวันนี้หนู
พ่อนั่งนิ่งเลยทุกคนพ่อเก่งมากทุกคนทักทายพ่อหน่อยได้ไหมบ้านเขานิ่งบ้านเขาเรียบร้อยทั้งบ้านนะคะ เนี่ยเขาทาลิปให้พ่อ I love you ด้วยพ่อหนูก็งงนะหนูก็ไม่เคยส่งสติกเกอร์ให้ใคร พ่อ เดี๋ยวขึ้นบ้านใหม่ เราจะไลฟ์ให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะพ่อนะ
ครับผม
อ่า